สวัสดีครับผมอาจารย์เทพมังกรทองมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับท่านที่เกิดในราศีกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์เทพมังกรทองมหาเศรษฐีก็ add ไลน์ ไอ ดี กันมาที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด หก อีกครั้งนะครับศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง สี่ แปด หก มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เดี๋ยวดูดวงกันส่วนตัว ค่าครูก็ตามศรัทธา การดูดวงแบบนี้มันเป็นการดูดวงแบบกว้างนะอาจารย์จะบอกไว้ให้ อยากดูส่วนตัวก็เจาะกันมาโทรมาหาอาจารย์ไลน์เดี๋ยวไลน์มันเด้งขึ้นมาเอง ขอให้โทรมา หรือไม่ก็เมมจากเบอร์โทรศัพท์นะเข้าไปเพิ่มเพื่อนสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้ พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด เขาเรียกว่าเนื้อหอมช่วงคนเนื้อหอมคือเนื้อหอมเลยจะกู้บ้าน เรื่องของเอกสารเจรจานิดๆหน่อยๆก็จะสำเร็จอยากจะขายที่ขายทางเจรจาแผลบเดียวสำเร็จหมดสำหรับชาวราศีกันนะ แล้วก็ดวงในเรื่องของโชคของลาภเขาเรียกว่าจะได้เงินโชคลาภจากอายุพ่ออายุแม่หรือว่าเป็นอายุของปู่ย่าตาทวดลองกลับไปดูซิ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่บ้างลองไปเช็คดูมันมีเกณฑ์ถูกหวยใหญ่อยู่นะสำหรับชาวราศีกันเนี่ย นะแต่ช่วงนี้ ท่านที่ทำงานอาจจะมีความรู้สึกว่างานเยอะขึ้นงานแยะขึ้นมีภาระมากเพิ่มขึ้น มีปัญหาให้แก้มากขึ้น แต่ก็ให้ระวังเรื่องของการเสียทรัพย์เสียสินด้วยมีเกณฑ์เสียทรัพย์เสียสินระวังเรื่องของการโดนหลอกบางท่านอาจจะ เพิ่งรู้จักกันใหม่ๆแล้วก็ถูกชวนให้ไปทำลงทุนให้ไปลงทุนว่างั้นเถอะจะเป็นขายอะไรก็แล้วแต่ถ้าขายตรงก็ได้ขายตรงเผงเลยแต่ขายตรงก็ต้องดูด้วยว่ามันมันของแท้หรือของปลอมผลิตภัณฑ์มันดีไหมให้เอาลงไปเงินเอาเอาเงินไปลงเยอะไหมหรือชวนเล่นหุ้นก็ดูให้ดี แม่งไม่มีคนไหนหรอกบอกโอ้ถ้าเกิดเล่นไปลงไปลงไปล้านหนึ่งจะได้จะได้กลับมาแสนหนึ่งไม่มีทางหรอกมันต้องพูดสวยงามอยู่แล้วทำให้เราต้องควักเงินไปออกไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ให้ดูดีๆแล้วกันนะในช่วงนี้ระวังมีเกณฑ์โดนหลอกระวังเรื่องของข้าวของเสียหาย จะเสียเงินในการซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมโทรศัพท์มือถือพวกนี้มีเกณฑ์หมดนะแล้วก็ระวังเรื่องของการทะเลาะกับบริวารพี่ๆน้องๆพ่อแม่แล้วก็เรื่องของลูกน้องด้วยอาจจะไม่ได้ดั่งใจทำให้เรารู้สึกว่าแบบ แม่งไม่ไม่โอเคอ่ะ มันไม่ถูกอกถูกใจไปซะงั้นในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิดงุนง่านหน่อยนะแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่ช่วงเดียว แล้วท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหา บางท่านอาจจะค้าที่ค้าทางในช่วงนี้อาจารย์บอกไปแล้วนะบางคนอาจเป็นนายหน้าขายบ้าน บางท่านอาจจะเป็นผู้รับเหมาในช่วงนี้ประมูลก็จะได้งาน แต่ที่เสี่ยงหน่อยก็คือพวกที่ขายหวยในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่ามีเงินเข้ามาจริงแต่ว่าเงินไหลออกแยะกว่านะบางท่านเล่นแชร์ก็ระวังโดนโกงแชร์ด้วย ให้ระวังไว้นิดเดียว แล้วท่านที่อยากจะเดินทางสุอาจจะเดินทางไกลในช่วงนี้ถ้าถ้าเดินทางไกลอาจารย์บอกได้เลยว่าฉลุย เดินฉลุยก็เรียกว่าท่านบางท่านอยากจะไปทำไปทำงานต่างประเทศไปทำเป็นนวดบ้างบางท่านไปทำไปทำเป็นพ่อครัวเป็นแม่ครัว นะบางท่านอาบางคนอาจจะไปทำงานโรงงานแต่ที่ต่างประเทศก็จะได้ไปแบบนั้นเลยนะจะได้โซนอาหรับก็ได้หรือว่าเป็นโซนยุโรปหรืออเมริกาคือได้หมดสำหรับชาวราศีกันค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของเกณฑ์เดินทาง ชัดเจนมากสำหรับเรื่องเกณฑ์เดินทางแล้วท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทสูงมากนะเขาเรียกว่าอาจจะพูดไม่เข้าหูเมื่อไหร่แม่งมีเกณฑ์เลิกลากันเลยสำหรับชาวราศีกัน นะแล้วท่านที่โสดอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาพิศเพ่งแรงๆตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามรูลำแพนแต่ก็ยังเจอคู่ที่ยังไม่ใช่อาจจะช่วงเดี๋ยวเดียว เป็นช่วงแค่เดี๋ยวเดียวเอ่อก็เรียกว่าความผูกพันแบบสั้นๆมาไวไปไวมาไวเขาเรียกว่าชนไวเคลมไว แต่มันก็จะมีอยู่จังหวะเดี๋ยวมันไปพอมันล่วงเสร็จเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองในช่วงนี้ก็ดวงจะเป็นแบบนี้นะที่ที่อาจารย์จับไพ่ขึ้นมาก็ถือว่ามีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีเรื่องสุขภาพก็ให้ระวังนิดๆหน่อยๆระวังเรื่องของเอ่อเรื่องอาหารการกินระวังเรื่องของเชื้อโรคที่มากับพวกอาหาร ไม่ได้มีอะไรแยะนะก็ถือว่าทั้งหมดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากสำหรับชาวราศีกันนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้อยู่ ก็ถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกันก็คงจะมีเป็นเท่านี้สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวจะฝากในช่วงนี้สำหรับในช่วงนี้อาจารย์ถือว่าหมดในเรื่องของการทำนายไปแล้วนะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของประวัติเล็กๆน้อยๆของอาจารย์ให้ฟัง ว่าเป็นยังไงโตมายังไงแล้วไปอยู่กันยังไงอาจารย์เกิดกรุงเทพไปโตที่อรัญได้ประมาณสักอยู่ไม่เกินป สี่ ในช่วงที่ไปอยู่ใหม่ๆเราก็เป็นเด็กก็ไม่ได้รู้ภาษีภาษาอะไรมาก แม่งก็มีแต่เสียงปืนยิงกันยายก็บอกว่าไอ้พวกเขมรแม่งยิงกัน สมัยก่อนเรียกกันมันมีเขมรแดงเขมรสามฝ่ายเขมรอะไรไม่รู้อ่ะแม่งก็ยิงกันแบบยิงทั้งวันอ่ะยิงทั้งวันทั้งคืนอาจารย์ก็ไปโรงเรียนก็มีบางทีก็ต้องหลบหลบลงไปอยู่ในหลุมบังเกอร์ เหมือนบ้านเราอ่ะ แต่ตอนนี้เทรนเทรนกีฬาสีหายหมดแล้วบ้านเราไม่มีแล้วเพราะว่ามันเป็นมันเทรนมันหายมันไม่มีใครนิยมแล้วอ่ะไอ้เรื่องแบ่งสีแบ่งอะไรหมดไปแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ทางความคิดระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าก็อยากจะปกป้องเอ่อสิ่งที่ตัวเองมีก็คือว่าชีวิตนี้กูจะไม่ตายแล้วกูจะต้องกอบโกยให้ให้เยอะที่สุดไอเด็กรุ่นใหม่มันยังเพิ่งขึ้นมาเพราะกูยังแดกไม่อิ่ม ก็ทำงานลำบากหน่อยสุดท้ายอาจารย์ดูข่าวบางทีแล้ว สรุปแล้วมันปกป้องตัวเองอ่ะแม่งไม่ได้ปกป้องอะไรทั้งสิ้นอ่ะแล้วเอาสิ่งนู้นสิ่งนั้นมาอ้าง เชื่อเหอะถ้าวันหนึ่งเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นมาแล้วให้แบเบอร์กันเลยนะเปิดบัญชีทรัพย์สินกันเลยนะเชื่อเหอะว่าแม่งข้าราชการชั้นสูงแม่งถูกประหารชีวิตเกินครึ่งประเทศหรือแม่งก็ติดคุกช่อราษฎร์บังหลวง โกงประชาชนเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง โกงกษัตริย์อีกต่างหากไอ้พวกนี้ อาจารย์ไม่ทราบว่าตอนนี้เรือดำน้ำเอาเอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรบ้างไม่ไม่รู้เอาไปทำร้านอาหารหรือเปล่า มันคงจะได้ใช้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเอามาเรื่องการเมืองแล้วนี่อืมตอนเด็กอาจารย์อยู่อรัญเผลอแบบเดียวเขาเรื่องการเมือง อยู่อรัญเสร็จก็มีเขาเรียกว่ามีเขมรแม่งก็ยิงกันทุกวัน อืมแล้ววันเสาร์อาทิตย์จะจะพูดถึงเรื่องการทำมาหากินของอาจารย์สมัยเด็กๆอาจารย์ก็จะเป็นลูกมือเขาเรียกว่าเป็นมือขวาของอาจารย์อ่าเป็นมือขวาของยายเป็นมหาดเล็กรักษาพระองค์สำหรับยาย วันเสาร์อาทิตย์อาจารย์นี่มีหน้าที่ล้างจานถูบ้านกวาดบ้านถูบ้านเอ่อแล้วก็อะไรหาบน้ำสมัยก่อนหาบน้ำก็ใช้กระแป๋งกระแป๋งแม่งก็แค่กระแป๋งก็หนักจะตายหายอยู่แล้ว ก็ต้องหาบน้ำอีกขึ้นมาใส่ใส่ไว้ในโอ่ง ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ทำทุกวันเลิกมาจากโรงเรียนก็ต้องหาบน้ำเข้าไว้ในตุ่มแล้วสมัยก่อนกินน้ำก็ต้องเป็นกินน้ำคลองกินน้ำในบ่อแล้วทำอะไรเอาสารส้มกวน สารส้มกวนให้มันตกตะกอนแล้วก็มี ดินประสิวหรืออะไรสีเหลืองๆเนี่ยไว้ในตุ่มแล้วก็กินก่อนกินก็ น้ำมันก็จะใสมันตกตะกอนก็กินได้บางครั้งอาจารย์กินน้ำในรอยตีนวัวตีนควายเลยนะไปนาเนี่ยฝนตกมาในสมัยก่อนไม่มีเคมีก็หิวน้ำก็กินแม่งตรงนั้นอ่ะกินน้ำฝนตรงนั้นอ่ะก็ โตมาได้ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีอะไรทั้งสิ้นสมัยก่อนก็ถือว่าสะอาดบริสุทธิ์ บ้านอาจารย์ก็ขายบ้านยายอาจารย์ขายของโชห่วยแล้วก็อาจารย์ก็ก็ช่วยยายขายของแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์จำได้เลยว่าเอ่ออาจารย์ไปช่วยยายขายของที่ เอ่อริมชายแดนสมัยก่อนไม่มีโรงเกลือไม่ได้เจริญแบบนี้สมัยก่อนแบบโอ้โหมีป่ามีผึ้งมีเต็มไปหมดก็ไปช่วยยายขายของยายก็ขายขายส้มตำอาจารย์ก็เป็นลูกมือถือน้ำถืออะไรไปให้ยายกินก็ไปกันสองคนยายกับหลานยายก็ตำส้มตำตำคืออาจารย์ยายยายนี่เป็นคนที่ตำอ่ะส้มตำคืออร่อยมากโคตรอร่อยคือเขมรแม่งมารอเข้าคิวกินอ่ะอร่อยมากยายใส่ผงชูรสทีเป็นกิโล แล้วอาจารย์ก็ เอ่อเป็นมือย่างไก่ไก่ย่างเนี่ยขายปีกไก่ย่างก็ย่างไปย่างมาให้เขมรแล้วก็บางครั้งเขมรให้ตังค์คืออาจารย์ไม่รู้นิสัยเป็นไงชอบจิกตังยายแต่อาจารย์ไม่ไม่ขโมยของคนอื่นนะคือถ้าเกิดเป็นของยายนี่ชอบสนุกมากก็หยอดกระป๋องมั่งขายได้ก็หยอดกระป๋องใส่กระเป๋าหยอดกระป๋องใส่กระเป๋าอยู่อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็ได้หลายบาทแต่ก็กลัวหายนะแต่ต้องเดินต้องระวังนะอย่าให้เสียงอย่าให้เสียงยายได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายายหูแว่วขึ้นมานี่เดี๋ยวเละก็เลยอ่าไม่ไม่เอาเยอะเอาก็ต้องให้ให้เหรียญมันไม่กระทบกันจะได้จะได้เนียนหน่อยยายจะได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ยินเสียงก็จะรู้ว่าเราเราไม่ได้จิกตังยาย นะและสมัยก่อนยายก็จะมีอาชีพพิเศษก็คือ เอ่ ทำเหล้าเถื่อนต้มเหล้าเถื่อนเองเลยนะขุดรูแล้วก็เอาไปฝังไว้แล้วก็ทำหวยเถื่อน แล้วก็มีขายบุหรี่เถื่อนมาจากฝั่งเขมรเอามาขายเอามาขายในเมืองไทย คือทำหมด แล้วช่วงหน้าหนาวก็ไม่มีอะไรเด็กๆก็ไม่มีอะไรมากแต่ช่วงเดือนหงายก็จะมีการละเล่นมีเล่นโอ้เล่นได้สบายถ้าเดือนหงายคือเล่นอะไรก็ได้เล่นกระต่ายขาเดียวก็ได้เล่นมอญซ่อนผ้าก็ได้แต่เล่นซ่อนหาไม่ได้เล่นซ่อนหายายบอกถ้ามึงเล่นเดี๋ยวผีจะเอามึงไปซุก ผีจับซุกก็คือผีจับเอาไปซ่อนอ่ะซุกซ่อนมาเถอะอย่าก็อย่าเล่นละกันถ้ามึงเล่นนะเดี๋ยวผีจะเอามึงไปซ่อนแล้วมึงจะไม่ได้กลับบ้านก็เลยไม่กล้าเล่นกันสำหรับเรื่องเรื่องของการเล่นซ่อนหา ก็ไม่เล่นเล่นแค่มอญซ่อนผ้าแล้วสมัยก่อนก็โอ้โห ยายก็คนแก่โบราณอ่ะก็จะเล่าเรื่องผีเรื่องอะไรโอ้โหก็กลัวผีชิบหายสมัยก่อนผีดุบอกสมัยก่อนผีดุแล้วมันมีสงครามมีอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังแล้วกลัวผีไม่ไม่กล้า นะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากอ่ะก็จะว่าไม่มากก็ก็มากเหมือนกันนะสมัยตอนที่อยู่ตอนที่อยู่บ้านนาข้ามก็ไปโรงเรียนบางครั้งตอนเรียนหนังสือหน้าหนาวก็ต้องออกมาเรียนออกมาเรียนนอกห้องว่างั้นเถอะตอนเช้าก็ทำเวรถูบ้านเอ้ยถูห้องถูห้องเสร็จถ้าหนาวจัดก็ต้องมาเรียนกันกลางแดด ก็ต้องมีผ้าห่มมาด้วยลากผ้าห่มมาจากบ้านเลยก็เรียนกันกลางกลางสนามกลางแดดแล้วสมัยก่อนเอ่อเสาธงหรือว่าสนามหน้าโรงเรียนเนี่ยก็ตอนเช้าต้องไปเข้าเคารพธงชาติแล้วหญ้าเจ้าชูแม่งก็เต็มเลยก็ต้องถอนหญ้าทุกวันนะนะเป็นเด็กแล้วช่วงไหน คืมอกคืมใจครูตรวจเล็บแม่งก็ต้องสมัยก่อนเครื่องตัดเล็บเครื่องตัดหญ้าก็ยังไม่ค่อยมีไม่มีอะไรไม่มีสุดท้ายแม่งก็ฟันนี่แหละเพราะกลัวโดนตี ก็ก่อนอาจารย์ก็มีมี deadline ให้นะมีเส้นตายให้ก็คือก่อนจะตรวจจะบอกก่อนนะเดี๋ยวจะตรวจเล็บแล้วนะวันนี้เพราะว่าถ้าเล็บดำอาจพวกครูใช้อะไรรู้ไหมแปรงลบกระดานโอ้โหแม่งโคตรคลาสสิกเลยอาจารย์โดนประจำเล็บดำสมัยก่อนไม่มีแฟบก็ไปเอาใบข่อยใบข่อยหรือใบพุทรามาขยำให้มันเป็นฟองแล้วก็ไปถูถูให้มันสะอาดแล้วก็มาตรวจบางครั้งก็บางครั้งก็รอดบางครั้งก็โดนก็ถือว่าสนุกดีอาจารย์ครูสมัยก่อนแม่งก็ตีเจ็บจำได้เลยอาจารย์ชื่ออะไรไม่รู้แต่นามสกุลอุตมังแม่งตีโคตรเจ็บ เหมือนตีวัวตีควายอาจารย์ไม่ได้บอกนะว่าการตีเด็กทำให้เด็กเจริญก้าวหน้าไม่ใช่อ่ะอาจารย์ไม่เห็นด้วยอ่ะเพราะแม่งเจ็บ นะก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับท่านที่เกิดในราศีกันเดี๋ยวจะพูดกันยาวเหยียดนะการเมืองก็แวะเข้าไปหน่อยหนึ่งสุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีกันจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสวัสดีครับ